เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota นะครับ Toyota Altis ปี สองพันห้า เครื่องเกียร์ดีสีก็ยังโอเคครับยังสวยยังเงางามรอบคัน ห้องเครื่องเดิมๆนะครับคันหน้าก็ยังบางๆรูน็อตยังกลมนะครับไม่มีรอยชนหนักตะเข็บซ้ายขวารอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบ ภายในโอเคนะครับเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าแผงคอนโซลไม่แตกหักนะครับไม่แตกหักไม่ชำรุด เบาะหุ้มไว้ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยสะอาดสะอ้านพร้อมใช้ สามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองราคามอไซค์ครับไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนพิกัดดูรถอยู่กันทรวิชัยครับมหาสารคาม เล่มเอกสารครบนะครับภาษี หกเก้า ภาษียันปีหน้าเลยครับใช้กันยาวๆคันนี้เคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนนะครับท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ